แตกแล้วแตกอีก ล่าสุดนะครับการแสดงคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าวสุปรียา มีแฟนเพลงมาชมคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าว ถือได้ว่าแตกอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันที่ 27 มกราคม 2569 นะครับ 21:30 น.นะครับงานนมัสการปิดทองพระประจำปี 2569 วัดบางช้างเหนือตำบลคลองใหม่อำเภอสัมพรานจังหวัดนครปฐมเรียกได้ว่าวัดช้างเหนือแตกไม่ว่าน้องจะไปแสดงที่ไหนนะครับ ถือได้ว่าแตกทุกที่เลยก็ว่าได้ยิ่งมีคนแซะเท่าไหร่นะก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆนะครับเรียกได้ว่ามีคนพูดในเชิงไม่ดีในเชิงลบก็ไม่สำคัญนะครับก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับน้องต้นข้าวนะครับ คนเหล่านั้นนะครับก็แหกตาดูนะครับว่านี่นะครับดังขนาดไหนนะครับมีแฟนเพลงมา ให้การต้อนรับและรับชมการแสดงของน้องต้นข้าวเยอะมากมายมหาศาลขนาดนี้นะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่ยืนยันได้เลยว่าเป็นนักร้องที่ดังมากๆและมีกระแสที่ร้อนแรงสุดๆณชั่วโมงนี้นะครับก็ฝากถึงคนที่ชอบมาแซะน้องคำพูดเหล่านั้นนะครับ มันไม่มีค่าอะไรสำหรับน้องต้นข้าวเลยแม้แต่นิดเดียวนะคนที่มีคุณค่าและมีความหมายสำหรับต้นข้าวก็คือแฟนเพลงของน้องนั่นเองที่มันมีเยอะมากมายอยากให้คนที่มาแซะน้องนะครับให้ดูภาพเหล่านี้นะครับ ให้แหกตาดูกันนะครับนี่คือความ ปังความดังของสาวน้อยต้นข้าวสุปรียานะครับที่พวกคุณชอบมาแซะชอบมาว่าน้องนะครับให้คุณแหกตากันดูนะนี่นะครับคุณยิ่งแซะเท่าไหร่นะ น้องก็ยิ่งดังเท่านั้นนะบอกได้คำเดียวสำหรับงานแสดงเมื่อคืนโอ้โหเป็นภาพที่สุดประทับใจนะที่น้องต้นข้าว ได้มาแสดงที่วัดช้างเหนือถ้าเป็นในนามศิลปินน้องมาครั้งแรกแต่ตั้งแต่อดีตที่น้องเคยเป็นนักเรียนนะน้องเคยมีโอกาสมาแสดงที่นี่แล้วนะครับเดี๋ยวลองไปชม คำพูดและบรรยากาศของน้องที่ได้พูดไว้ว่าอย่างไรกันนะครับ
ก่อนจะฟังเพลงต่อเดี๋ยวหนูขอพูดความในใจสักนิดเดียว สั้นๆเลย วัดบางช้างเหนือแห่งนี้นะคะ ใครจะคิดล่ะคะ ว่าเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ย หนูอยู่ป.4 ป.5 ประมาณนี้นะคะหนูมากับครูนิวนะคะมากับโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ ซึ่งตอนนั้นก็เป็นเด็กอยู่โรงเรียน อนุบาลวัดชัยชุมพลชนะสงครามนะคะวัดใต้ แต่ว่าคุณครูนิวก็ชวนมาร้องเพลงนะคะกับวงการจนานุเคราะห์ เพราะฉะนั้นหนู ก็มีความทรงจำที่ดีนะคะวันนี้ได้มาแสดงรู้สึก ผูกพันมากๆรู้สึกแบบว่า คุ้นเคยเพราะว่าเคยมาแล้วนะคะตอนนั้นมาตั้ง2 ครั้งรู้สึกแบบ รู้ทิศทางหมดเลยนะคะเนี่ยตรงไปเลี้ยวซ้ายก็เจอห้องน้ำ <laughs> รู้หมดเลย ใช่เพราะว่าเคยมาแล้วไงคะ วันนี้ก็จริงๆอยากเดินอีกนะคะแต่ว่าคง <laughs> ลำบากวันนั้นก็มาในฐานะนักร้องที่มากับวงโรงเรียนนะคะกาญจนานุเคราะห์แล้วก็วันนี้ขอบคุณค่ะหนูก็ได้มาเรียนนะคะมาเรียนอยู่ที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์เต็มตัวแล้ว แล้ววันนี้ก็มาในรูปแบบของขอบคุณค่ะศิลปินที่เป็นนักเรียนที่มีแฟนเพลงเยอะเต็มหน้าเวทีเสียงปรบมือแล้วขอบคุณมากๆเลยไม่คิดว่า จะได้มีโอกาสได้มาอีกครั้งหนึ่งนะคะพร้อมกับแฟนเพลงที่เต็มหน้าเวทีเลยมาดูใครคะเนี่ย รักต้นข้าวไหมจ๊ะ
ก็เป็นคำพูดของน้องต้นข้าวสุปรียาที่ได้ พูดถึงเรื่องราวในอดีตในช่วงน้องอยู่ป.4 ป.5 นะครับหรือน้องเรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดชัยชุมพลชนะสงครามนะครับในครั้งที่น้องยังเด็กน้องได้มีโอกาส มากับคุณครูนิวนะในช่วงนั้นมาร่วมแสดง ที่งานโรงเรียนของวัดช้างเหนือนะครับร่วมกับโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์เรียกได้ว่าน้องเคยมาที่นี่ ถึง2 ครั้งแล้วนะครับ และนี่ก็น่าจะเป็นครั้งที่3ที่น้องได้มาแสดง ที่นี่นะครับเรียกได้ว่าน้องก็จากนักเรียนนะครับนักร้อง ที่ร้องให้กับโรงเรียนก็เปลี่ยนสถานะตัวเองเป็น ศิลปินนะนักเรียนณปัจจุบันถือเรียกได้ว่าน้อง เป็นศิลปินที่ดังนะครับก็ได้มาแสดง ที่วัดช้างเหนืออีกครั้งนะครับน้องก็เล่าถึงอดีตที่น้องได้มาน้องไม่เคยลืมนะครับ นี่คือความน่ารักของน้องต้นข้าวนะครับ ที่น้องพูดถึงที่ที่น้องเคยมานะครับน้องก็สามารถจำได้นะครับสถานที่ ที่น้องมานะครับก็เป็นช่วงหนึ่งที่น้องได้พูดกับแฟนเพลงกับคำพูดน่ารักน่ารักของน้องต้นข้าวนะครับและเดี๋ยวจะมีช่วงหนึ่งนะครับที่น้องได้พูดถึงนะครับเพลงนะครับของน้องนะครับว่าน้องใกล้จะออกแล้วนะครับใกล้เต็มทีแต่ว่าน้องมีอะไรจะพูดและมีอะไรจะขอ FC เดี๋ยวลองไปฟังกันนะครับ
ต้นข้าวมีเพลงที่เป็นซิงเกิลแรกของหนูเองนะคะ อยากจะบอกแฟนเพลงว่า คนที่รอ MV หนูและทีมงานต้องขอโทษ ขออภัยในความล่าช้ามากๆเลย แต่ว่าตอนนี้ใกล้จะ 100%แล้วนะคะ ขาดอย่างเดียว หนูมีความคิดว่า ให้แฟนเพลงชอบรูปไหน ให้ส่งมาที่เพจของแอดเจี๊ยบ หนูจะเอารูปนะคะที่แฟนเพลงเลือกกัน ไปลงใน MV หนูด้วยนะคะ น่ารักทุกรูป ค่ะ หนูมีความรู้สึกว่าแฟนเพลงหนูนะคะ ควรมีส่วนร่วมส่วนเกี่ยวข้องใน MV นะคะของหนู เพราะฉะนั้นขั้นตอนสุดท้ายนะคะรอรูปจากแฟนเพลงนะคะเอามาใส่ใน MV ส่งกันมาที่ เฟซเพจของแอดณเดชน์แอดเจี๊ยบนะคะเยอะๆเลยนะคะ เราคิดว่าสิ้นเดือนนี้คงจะได้ชมกันอย่างแน่นอนนะคะ MV
ก็เรียกได้ว่าน้องก็บอกแล้วนะครับว่าเพลงของน้องนะครับใกล้จะออกเต็มทีแล้วก็คือสิ้นเดือนนี้น่าจะออกแน่นอนแต่น้องบอกนะครับอยากให้ แฟนเพลงทุกคนนะครับได้ส่งภาพนะครับ รูปภาพที่ได้ถ่ายนะครับสวยๆอะไรนะครับต่างๆที่หลายๆคนนะได้ถ่ายไว้ก็ลองไปส่งให้กับน้องนะครับในเพจของแอดเจี๊ยบนะครับส่งไปและน้องจะได้นำภาพเหล่านั้นนะครับไปประกอบกับเพลงหรือ MV ของน้องนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าน้องก็มีความคิดที่ใส่ใจถึงแฟนเพลงแบบนี้นี่เองนะครับ ถึงได้ครองใจนะแฟนเพลงได้ทั่วประเทศนะครับเป็นความคิดที่ดีและเป็นความน่ารักของน้องต้นข้าวที่มีต่อแฟนเพลงที่มีเยอะแยะมากมายทั่วประเทศนะครับก็ยังไงก็หวังว่าเราจะได้ฟังเพลงของน้องต้นข้าวเร็วนี้แล้วกันนะครับและเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตารางงานของน้องต้นข้าวล่าสุดนะครับวันที่ 28 มกราคม 2569 21:30 น.รายการพิเศษ ชมมหกรรมไฟล้านดวง บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์บ้านบึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีก็น้องต้นข้าวได้ไปแสดงที่จังหวัดชลบุรีอีกครั้งสำหรับวันที่ 28 นะครับยังไงก็ฝาก พ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านตามไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของเราให้ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ลาไปแล้วสวัสดีครับ